โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าไทยลีกหรือพรีเมียร์ลีกครับมาส่องบารมีแอนโดทาวเซนครับเป่งรัศมีช่วยต้นสังกัดเกือบชนะเกิดอะไรขึ้นขณะที่บุรีรัมย์โคตรโหดโคตรดุครับกลายเป็นทีมเดียวที่ขึ้นจ่าฝูงเป็นไปได้ยังไงพอมาสรุปภาพรวมของการแข่งขันไทยลีก 2 กันด้วยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่ทีมจ่าฝูงไทยลีกหลังผ่าน match week ที่ 2 ครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับล่าสุดเปิดบ้านที่สนามช้างอารีนาต้อนรับการเยือนของอุทัยธานี FC ครึ่งแรกต้องรอจนถึงนาที 37 ครับบุรีรัมย์ออกนำจนได้จากฝีเท้าของกิเยเม่บิสโซรีและก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับครึ่งหลังกลับมาครับอุทัยธานีมีเซอร์ไพรส์ครับไล่ตีเสมอจากความสามารถของเบนจามินเจมส์เดวิดในนาทีที่ 53 แต่ก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับกองหน้าบราซิลคิดอะไรไม่ออกบอกบิสโซลี่ครับจัดให้บุรีรัมย์ยิงแซงเป็น2-1ในนาทีที่ 55 อย่างไรก็ตามครับนาที 64 ครับสุภชัยใจเด็ดครับมาซัดประตูให้บุรีรัมย์หนีไปเป็น3-1ครับได้ฉลองลงเล่นให้กับทีมปราสาทไฟฟ้าครบ100 เกมด้วยนะครับจากนั้นครับบุรีรัมย์ดาน่าบุกเข้าใส่จนกิเม่บุสโซรี่ครับมาทำแฮตทริกในเกมนี้นาที 75 หนีไปเป็น4-1ตอนแรกคิดว่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับแต่ต้องมีเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาครับมายิงในช่วงของการทดเวลาแข่งขันครับจบ 90 นาทีครับบุรีรัมย์โคตรโหดกระโดดยิงครับไล่ถล่มยับอุทัยธานี FC ไป5-1เลยทีเดียวครับมาต่อกันที่เกมคู่ไฟลุกประจำสัปดาห์ครับเป็นการเปิดบ้านของพลังการ FC ครับรับการมาเยือนของทูแบงคอกยูไนเต็ดเกมนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นผู้มาเยือนอย่างทูแบงคอกครับออกนำตั้งแต่นาที 27 จากฟิปโควิดครับยิงเข้าประตูไปอย่างสวยงาม และก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับ ทีมแข้งเทพยังมาได้ประตูที่ 2 ครับเซยะคูโนริครับยิงให้แบงคอกหนีห่าง 2-0 ตอนแรกนึกว่าจะจบด้วยสกอร์นี้ในครึ่งแรกครับแต่ว่าทีมพลังการครับมาได้ประตูไล่ตีไข่แตกครับจากมูฮัมเหม็ดมาร่าครับทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยกลายเป็นเจ้าถิ่นครับที่ ตามอยู่1-2 ครึ่งหลังกลับมาครับสถานการณ์กับตาลปัตรครับเพราะว่าทูแบงคอกยูไนเต็ดครับต้องมาเหลือผู้เล่น10คนครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าสถานการณ์เป็นรองทันทีครับเพราะว่าพลังการได้ประตูตีเสมอนาที76ครับจากเกอร์ซันโรดิเกสซึ่งประตูที่ถูกพูดถึงมากๆในสัปดาห์นี้ครับคือประตูของเจนรบสำเภาดีในนาที79ครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนขยี้ตาครับก็คือการจ่ายบอลแบบสุดจินตนาการครับของแอนโดร ทาวเซนนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่โอ้โหจ่ายงามๆให้เจนรบหลุดเข้าไปยกผ่านผู้รักษาประตูของทูแบงคอกนะครับขึ้นนำ 3-2 ตอนแรกคิดว่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับแต่ว่าทูแบงคอกไม่ยอมตายครับมาได้ประตูตีเสมอ3-3 จากซิปโควิดครับส่งผลให้คู่นี้จบ 90 นาทีโคตรมันนะครับ3-3 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนครับคุณผู้ชมโอ้โหขนลุกสู้สุดๆเลยคู่นี้โคตรเดือดโคตรมันของจริงครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกมที่สุโขทัย FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC ครับเกมนี้มีประตูโทนเกิดขึ้นเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะเก่าของการท่าเรือนะครับก็คือจอห์นบาโจครับรับหน้าที่สังหารประตูในนาที 46 แล้วก็กลายเป็นชัยชนะของสุโขทัย FC ที่มีเหนือการท่าเรือไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับสรุปตารางคะแนนล่าสุดครับคุณผู้ชมหลังผ่าน2นัดนะครับบุรีรัมย์เป็นจ่าฝูงครับมี6คะแนนเต็มยิงได้8เสีย3นะครับโหดโคตรโคตรเลยขณะที่อันดับ2ก็คือทูแบงคอก BG ปทุมเชียงรายยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ด นครราชสีมาและราชบุรีครับมี4แต้มเท่ากันนั่นเองมาดูโปรแกรมนัดที่3กันหน่อยครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมครับอุทัยธานี FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับขณะที่ในวันที่ 30 สิงหาคมเนี่ยก็จะมีนครราชสีมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี FC นะครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี FC นะครับยังมีแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BG ปทุมการท่าเรือ FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของระยอง FC ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคมก็จะมีเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ PT ประจวบครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัย ยังมีเมืองทองยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของพลังการ FC ด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play ได้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับขยับมาดูผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 กันหน่อยครับไปเริ่มกันที่ดาร์บี้แมตช์โซนใต้ครับที่สนามตินสุรานนท์สงขลา FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของปัตตานี FC ครับเกมนี้กลายเป็นผู้มาเยือนอย่างปัตตานีครับออกนำก่อนในนาที 48 จากคาร์ลอสเนโต้ครับเกมทำท่าว่าปัตตานีจะมีทีเด็ดคว้า 3 แต้มครับแต่สุดท้ายในช่วงนาทีบาปครับนพรุษรักษาชุมครับมายิงประตูตีเสมอให้กับทางสงขลา FC นะครับส่งผลให้เกมคู่นี้กินกันไม่ลงนะครับในศึกดาร์บี้แมตช์ภาคใต้แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษครับที่สนามศรีนครลำดวนครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดเกมนี้กลายเป็นผู้มาเยือนอย่างนครปฐมครับขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกไปก่อนนะครับจากกฤษดาลิ้มศรีพุทธนะครับอย่างไรก็ดีครับเจ้าถิ่นมาได้ประตูตีเสมอในช่วงครึ่งหลังนะครับนาที 47 จากกิติพงษ์วงมาครับเกมสนุกและก็เดือดมากๆแต่สุดท้ายกลายเป็นศรีสะเกษครับได้ประตูชัยจากฟิลิเป้แวโรโซนะครับในนาที 57 ส่งผลให้ศรีสะเกษครับเปิดบ้านเฉือนชนะนครปฐมไป2-1อย่างสุดมันเช่นกันครับมาต่อกันที่เกมที่บางกอก FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างราศีสไลยูไนเต็ดกันบ้างครับเกมนี้กลายเป็นผู้มาเยือนครับมีทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังนาที 61 ครับรามอนโรดริเกซครับมาทำประตูแรกให้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน1-0ก่อนที่นาที 73 ครับสุภาพเมืองจันทร์จะจัดประตูที่ 2 ให้กับราศีสไลนะครับเหลือจะเชื่อครับ2เกมราศีสไลน้องใหม่คว้าชัยชนะ2เกมรวดครับเก็บ6คะแนนเต็มไปอย่างสุดมันเลยทีเดียวครับ ลงใต้ไปที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยครับนครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิสเทโรครับเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นลูกเดียวและเป็นช่วงนาทีบาปครับจากดีแลนบูเกอร์นะครับที่ยิงเข้าประตูไปส่งผลให้ทางนครศรีครับเก็บ3แต้มล้ำค่าสำคัญเลยทีเดียวครับมาปิดท้ายกันที่คู่ดาร์บี้แมตช์โซนภาคตะวันออกกันบ้างครับ จันทบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับคุณผู้ชมเกมนี้กลายเป็นผู้มาเยือนครับออกนำก่อนตั้งแต่นาที 26 จากกุสตาโวเอปิสนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ กลายเป็นวันเดอร์หลุยครับ มาไล่ตีเสมอให้กับจันทบุรีเป็น1-1ครับ แต่ว่าครึ่งแรกก็ยังไม่จบนะครับ ในช่วงทดเวลานาทีที่ 10 ครับกุสตาโวเอปิสนะครับ มายิงประตูให้ทางด้านของพัทยาหนีไปเป็น2-1อีกครั้งครับ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังกลับมาครับ ต้องรอจนถึงนาที 80 ครับ แล้วก็กลายเป็นตัวสำรอง super sub อย่างณัฐวุฒิ สุขสุ่มครับ ที่มาทำประตูตีเสมอให้กับจันทบุรี FC เป็น2-2ครับ จบ 90 นาทีครับ เกมนี้ ทั้งคู่กินกันไม่ลงครับ เสมอกันไป2-2 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนั่นเองครับ สรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 หลังผ่าน 2 นัด มี 3 ทีมครับที่มี 6 คะแนนเต็มก็คือนครศรียูไนเต็ด ราศีสไลยูไนเต็ด และแพร่ยูไนเต็ดครับ ขณะที่ 4 คะแนนมี 2 ทีมก็คือชนะฮอนบิลกับสงขลานั่นเองครับ มาดูในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับซึ่งจะมีเกมการแข่งขันในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกมที่หนองบัวพิชยา FC เปิดบ้านรับการเยือนของมหาสารคาม SBT FC ในเวลา 18 นาฬิกา อีกคู่ 19 นาฬิกาครับ เกษตรศาสตร์ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ด จากนั้นครับในวันที่ 27 สิงหาคมครับ จะมีนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชนะฮอนบิลเวลา 18 นาฬิกาปัตตานี FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิสเทโรในเวลา 18 นาฬิกาเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสงขลา FC ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีตราด FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของจันทบุรี FC ในเวลา 19 นาฬิกาส่วนในวันที่ 28 สิงหาคมครับยังมีขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบางกอก FC ราศีสไลยูไนเต็ดจะทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองศรีสะเกษด้วยการรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับพัทยายูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับขณะที่วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมก็จะมีมหาสารคาม SBTFC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC จันทบุรี FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะ FC แพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดสงขลา FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิสเทโรส่วนในวันที่ 30 สิงหาคมก็จะมีบางกอก FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดชนะฮอนบิลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราศีสไลยูไนเต็ดปัตตานี FC ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ